เอาตรงๆนะไม่เคยเคืองไม่เคยอะไรกับเพื่อไทยเลยนะคือโอเคละอาจจะมีบ้างในผู้บริหารคือเมื่อก่อนเอางี้เอาก็พูดตรงๆแหละก็คือในพรรคทำมาเนี่ยมันก็จะมีแบบ2ส่วน
ครับ
หลักๆก็คือฝั่งพี่อ้วนกับฝั่งพี่หน่อย
อืม
คุณหญิงหน่อยกับคุณภูมิธรรมเนี่ยแหละที่แบบเห็นอะไรก็จะตรงข้ามกันหมด
ครับ
อ
ตลอด
อืม
อะไร
ืม
โอเค
เงี้ยแต่เอาจริงๆเนี่ยณเวลานี้เนี่ยในความรู้สึกอะจะแบกจะหามจะอะไรกันอย่างเงี้ยคือจะคิดยังไงเนี่ยว่าไปไม่เป็นไรทัวร์ลงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าด้วยเหตุด้วยผลผมเชื่อว่า
อืม ครับ
logic ผมก็แน่นพอแต่ว่าโดยรวมอะเอาในเพื่อไทยก่อนทุกวันนี้เนี่ยเข้าสภาเจอคุณหญิงสุดารัตน์หรือว่าไปเจอผมในสภาเนี่ย
อืม อืม
มาคุยเนี่ยเขาแบ่งเป็น2อย่างนะหนึ่งก็คือถ้าคุณรู้สึกแบบที่เขาบอกว่าเป็นคนที่ทำการเมืองระยะยาวในอนาคต
ฮะ
อือฮึ
กับคนที่มองว่าเป็น last war คนที่มอง last war ก็เฮ้ยพรรคนี้แม่งมาดึงขากางเกงมาอยู่นี่มาแซะมานู่นมานี่บอกไม่ได้แซะถ้าเชื่อผมตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วแสดงจุดยืนที่ชัดเจนถามว่าจะแพ้ก้าวไกลไหม
อืม
อืม
ทุกคนก็มีความรู้สึกแบบนั้นน่ะ
ครับ
อืม
ครับเขาก็รู้เขาก็ทำโพลมา
อืมอืม
แต่ไม่เชื่อไงเพราะว่าเหมือนกับว่าก็ผู้บริหารก็จะเป็นฝั่งที่แบบมีความคิดอีกแบบนึงอยู่แล้ว
อืมอืม
ฮะ
มันก็เลยลงมาเนี่ยทีนี้เอากลับมาว่าทำโพลไว้เท่าไหร่ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่หรือบอกประชาชนไว้ได้เท่าไหร่ไอ้ที่หักกบลบหนี้กันลงมาเนี่ยก็คือสิ่งที่คุณเดินผิดพลาดแล้วถ้าเชื่อศิธาตั้งแต่วันแรกอ่ะจะแพ้เขาไหมไอ้10 กว่าเสียงที่ว่าเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
แล้วผมก็พูดแม้กระทั่งเวทีเชียงใหม่กลับไปดูนะเวทีคุณจอมขวัญนะ
ฮะ ฮะ
ผมบอกเฮ้ยมันโลเลอย่างนี้ไม่ได้ผมใช้คำแม้กระทั่งว่าเฮ้ย
อ๋อ อ๋อใช่ๆจำได้
เอามาตรฐานเอาพิสิทธิ์เวชชาชีวะมาแล้วบอกว่าถ้าไม่ได้ผมลาออกจากหัวหน้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ประโยชน์เบ้าเขาอีกนะอันนั้นก็คือเขาลาออกจากสสแต่ว่าถ้าเกิดหัวหน้าเพื่อไทยเป็นสสเขตซึ่งลาออกไม่ได้อยู่แล้วลาออกต้องไปเสีย5 ล้านก็เสียคะแนนอีกถูกปะ
อืม
อืม
ก็หมายความว่าออกเฉพาะหัวหน้ามันไม่ใช่เท่าอภิสิทธิ์นะมันต่ำกว่าอภิสิทธิ์อีกนะ
เฉพาะตำแหน่ง
เฉพาะตำแหน่งเพราะอภิสิทธิ์เขาลาออกจากพรรคเลยผมก็พูดไปตรงๆผมก็บอกว่ามันไม่
อืม
balance
พี่ปุ่นพูดประเด็นเรื่องจับมือให้แน่นๆเนี่ยด้วยการอยากจะย้ำเตือนเฉยๆหรือว่าพูดด้วยความกังวล
ไม่เครียดไม่กังวลเลย
ไม่คิดไม่กังวลเพราะจะไปเล่นโป๊กเกอร์แล้วนี่
เพราะว่าที่เขาบอกว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงก็คือทำใจ
แต่ทำใจก็ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้แต่อย่างใด
คือ พี่อ้วนอย่างเงี้ยก็อยู่ในพรรคด้วยกันมาแกก็รู้กระแสรู้ว่าพูดอะไรแล้วจะเป็นยังไง
อืม
แล้วแกก็อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีมาตลอดนะ
ครับ
รู้เลยแล้วเอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวจะทัวร์ลงพูดอย่างนี้จะไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทวิตของแกไปก็เรื่อยอะทวิตไปคนก็เข้ามาดูเข้ามารีทวิตนี่นี่มั่งอยู่ๆทุกวันนี้ฮอตมากเพราะรีกันอุตลุดเลย
อืม
อืม
แต่ว่าแกไม่ได้ดูแบบเฉพาะรีจำนวนยอด
อือฮึ
ทวิตนี่แกก็ดูคอมเมนต์ด้วยแกก็รู้ว่าโอ้โหมึงไม่ใช่รถทัวร์อย่างเดียวนี่แม่งโบอิ้ง747มาลงแอร์บัส
อืม
ลงจอดเลย
380 มาลงแล้วอะไรเงี้ยแกเฉยมากแล้วแกก็บอกมันลงไม่ได้ผมว่าบ้านผมจอดรถได้นิดหน่อยออกไปลูกตลกตลกแล้วก็พูดต่อยืนต่อผมก็ถึงบอกว่ามันก็เข้าใจแล้วก็คือไม่ได้กังวลแล้วไงว่ากระแสประชาชนจะเป็นยังไง
อืม คุณดนัยถามคุณศิธาหน่อยครับ
ครับผม
กับคำถามนี้ครับ
คือประเด็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่พี่ปุ่นได้พูดเอาไว้เองว่าลักษณะการตอบของคุณภูมิธรรมในประเด็นล่าสุดที่คุณภูมิธรรม ได้ตอบออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะการพูดที่ดูเหมือนว่าไม่กลัวว่าจะทัวร์ลงเราสามารถที่จะอธิบายแบบนี้ได้ไหมว่ามันฟังดูเหมือนเพื่อไทยไม่แคร์แล้วหรือเปล่า
ผมตอบเป็นตัวผมนะ
อ่า
ต้องพี่ปุ่นสิ
ผมมองว่ายุทธวิธีตอนนี้มัน2แนว
อืม ครับ
ครับ
ว่าหนึ่งก็คือมองยาวหรือมองเฉพาะหน้าถ้าเกิดมาแบบนี้แปลว่าเอาเฉพาะหน้าละ
อืม
อืม
คือทำยังไงก็ได้ให้ instant noodle อ่ะให้มันประกอบให้เสร็จซะให้รีบทำซะเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการทั้งหมดก็จะเร่งรีบหมดไม่ได้นี่จะอดตายกันอยู่แล้วหิวมากจะต้องนั่นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปรออดอยากมา9ปีแล้วลุงอยู่มาเนี่ยประชาชนจะตายอยู่แล้ว
อืม อืม
ฮะ
ไม่มียาไส้แล้วเพราะฉะนั้นต้องเดี๋ยวนี้แล้วผมก็พยายามที่จะเปรียบเทียบว่าเฮ้ย9ปีแล้วเหลืออีกไม่ถึง10เดือน10เดือนเนี่ยมันไม่ถึง
อืม
10% นะ
อืม
12 9เป็น 108 เดือนบวกกับอีก2เดือนที่เนิ่นช้ามาเลยก็ประมาณสักแล้วขาดอีก10เดือน
อืม อือฮึ อืม
อืม
มันไม่ถึง 10%
อืม
ครับ
ประชาธิปไตยก็สวยงามประชาชนก็ happy แล้วก็เดินแต่ก็ปรากฏว่ามาบอกว่าประชาชนทนไม่ได้แล้วมันสู้กันอยู่2อย่าง
อืม อืม
ว่าถ้าเกิดจะเอาพูดอะไรไปก็ได้คนจะมาคอมเมนต์จะมาทัวร์ลงจะมาอะไรฉันก็ไม่สนแต่ฉันจะเดินอย่างนี้แล้วฉันก็อ้างว่าเป็นความชอบธรรมจากประชาชนให้มาคนที่ไม่ตามการเมืองส่วนหนึ่งก็จริงอย่างเว้ยใช่คนที่จะมาเชียร์กันหรือแบกหามกันมาก็จะบอกอู้อันนี้ถูกต้องอย่างนี้ก็เสริมกันไปแต่ว่าสิ่งที่มันออกมาในโพลที่ผมบอกว่า
อืม
75% ก็คืออันดับ1อันดับ2อันดับ3 40กว่า20อะไรเงี้ยมันอยู่ในมุมที่คุณก็โหวตไปสิคุณก็จะต้องไปอะไรทำไมคุณก็เดินไปด้วยกันแบบนี้แหละใน3อันเนี้ยเอามารวมกันเนี่ยเราอย่าไปแยกว่าเห็นไหมจะเป็นคุณเศรษฐาก็ผมไม่ได้ว่าเลยนะผมพูดว่ามัน3บทสวดบทสวด
อืมอืม อืม
อา
ที่1คือมันเป็นพิธีกรรมนโมตัสสะแต่ว่าจะไป2หรือไป3เนี่ยมันอยู่ที่กระแสประชาชนอยู่ที่
อืม
อืม
การสนับสนุนหรือ
ครับ
อืม
ว่าเขาก็ดูว่าเฮ้ยระยะยาวเนี่ยไปอย่างเงี้ยไม่ไหวเว้ย
อืม
ยังไงไปไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเจอตรงกลางแล้วกันมันก็จะมาจบที่บทสวดที่2 1ก็คือเสนอคุณพิธาแล้วก็8พรรคพอถึงเวลาปุ๊บไม่ใช่ก็จะเป็นบทสวดที่ 1.1ว่า
อืมอือฮึ
คุณพิธาแล้วก็8พรรคแต่คุณจะจุด1จุด2จุด3อะไรก็ไม่เป็นไรหรือจุด 1เนี่ยคือก้าวไกลเขาก็รู้สึกว่าเขามีกับประชาชนแล้วไปอย่างเงี้ยเขาถอยเลยมันก็ไม่ได้ผมไม่ได้ไปเข้าเพราะว่าจะคุยกัน2พรรคแต่ผมเชื่อว่าที่คุยกันก็อย่างนี้แหละ
ต่อ อืม อืม
ก็มึงจะให้กูถอยตรงนี้เหรอแต่เขาต้องบอกว่าถ้าถอยตรงนี้เนี่ยแล้วเขาจะบอกกับประชาชนได้ยังไงอ่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือเพื่อไทยอยู่แล้วทุกคนก็บอกว่าโอ้โหตั๋ว
อืม
เข้าชมรายการตั๋วเข้าไปนั่งในทำเนียบเนี่ยอยู่ที่เพื่อไทยเพื่อไทยกำหนดมาก็น้ำหนักสูงสุดก็น่าจะเป็นคุณเศรษฐาเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาแทบจะแบเบอร์มาอยู่แล้ว
อือฮึ อืม
ไม่ว่าจะไปจับกับใครก็ได้แน่ๆแต่มันก็จะมี commitment หลายอย่างเช่นคุณเศรษฐาพูดว่าถ้าไม่จับกับก้าวไกลผมไม่เอา
อืม
แล้วจะยังไงต่อแล้วจะต้องมากลับยังไงต้นทุนมันสูงมากไง
อืม
อืม
ต้นทุนสูงมากคือคุณมาเป็นรัฐบาลตอนนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นรัฐบาลแห่งประชาชนอยู่นะถูกไหมรัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาอยู่นะ
อืม
ครับ
แต่ว่าคุณไปขัดแย้งกับประชาชนแล้วคุณไปสตาร์ทออกมาก็คือพูดว่าอย่างนี้แล้วไม่ทำตาม commitment
อืม
ก้าวไกลนี่เขาบอกว่าเขา commit กับประชาชนว่าไงเขาก็ทำอย่างนั้น
อืม
อืม
ไม่ได้หมายความจะไปสนับสนุนมาตรานู้นมาตรานี้กฎหมายอะไรไม่ใช่นะหมายความว่าในมาตรฐานของพรรคการเมืองอ่ะ
ครับ อืม
มันอยู่ในมุมนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ทำยังไงอ่ะคุณจะสตาร์ทเปิดศักราชใหม่ที่ประชาชนชนะมาขนาดนี้ด้วยการไปผิดคำพูดเหรอผมก็เลยมองอ่ะบทสวดที่2 ก็8พรรคเดิมปากไม่ดี
อืม ครับ
เขี่ยออกไปสองเท้าผูกกันสองตีนผูกกันให้แน่นแล้วก็ถีบออกไปไม่ว่าก็ผมก็ออกโหวตให้คุณก็ได้คะแนนเท่าเดิม แล้วคุณก็เป็นรัฐบาลไป
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยคือบทสวดสองแต่ว่ากลไกตอนเนี้ยที่ว่าจะรีบจะอะไรเงี้ยเกิดพอถึงเวลาพอโหวตคุณเศรษฐาแล้วเกิดไม่ได้แล้วจะรวม8พรรคร่วมเนี่ยก็จะมีข้ออ้างว่าคุณเสนอเศรษฐาแล้วเป็น8พรรคร่วมมันไม่มีตัวแปรอื่นใด
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับเข้าจับออกกันแล้วเพื่อจะเปลี่ยนเพื่อให้สภาโหวตได้เพราะถ้าเสนออย่างเก่าอีกก็ไม่ได้พอเสนออย่างนั้นไม่ได้ก็ไปอีกมันก็ล็อกกันหมดไงแล้วไปกำหนดบรรทัดฐานไว้แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็ต้องเป็นคุณเศรษฐาแล้วไปรวมกับใครก็ไม่รู้แล้วประชาชนจะรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าตอนนี้ความรู้สึกนึกคิดของประชาชนหนึ่งกับสิ่งที่นักการเมืองอ้างณเวลานี้ถามผมเนี่ยว่าเขาเลือกแล้วแหละว่าเอา
อืม
instant ละไม่ได้เอาระยะยาวเราก็ต้องให้เห็นว่าไอ้ระยะยาวเนี่ยต้นทุนมันไม่ใช่แค่นี้นะ
อืม อืม
อืม
มันมหาศาลเลยคุณก็ไปอย่างนี้ก่อนไหมล่ะแล้วเดี๋ยวอีก4ปีข้างหน้าค่อยว่ากันอะไรเงี้ยหรือว่าจะข้ามไปบทสวดที่3เลยแต่ครั้งนี้มันเป็นประชาธิปไตยที่สวยงามและประชาชนที่รักประชาธิปไตยชนะเป็นตัวเลขที่สวยงามมาก300บวกลบ
อืม
กับ200บวกลบ
อืม
ออกมาเป็น312กับ 188
อืม เป๊ะเลย
เป๊ะสูงกว่านี้ก็เผด็จการมากขึ้นไปเรื่อยๆต่ำกว่านี้เสถียรภาพก็น้อยลงเรื่อยๆ
อืม
อืม
ตรงนี้มันเป็นคลาสสิกโอ้โห perfect storm แบบ
อืม
แม่งงามมากแต่ว่าจะไม่เอาซะแล้ว
เออๆๆ
อืม
นะ